อัดตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงจบเกมเลยนะ ได้ยินเสียงพี่ไหมน้อง น้องเพลงได้ยินเสียงพี่เปล่า
บ้านเอ
สัญญาณพี่ไม่ค่อยดีเว้ย ขาดขาดหายหาย
ไม่ข้างนี้ไม่ได้ยิน
โอ้โห
ไม่ข้างนี้ไม่ได้ยินหรอ
เสียง เสียงต่ำอันนี้เข้า โอ้ ถ้าไม่อัดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอัดตอนไหน
ครับพี่ฮัลโหลครับ ไม่ได้ชาร์จเลยจานเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สายแล้ว ทำไมอัดเกมลง YouTube เนี่ยมีอุปสรรคประจำเลยวะเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คลิปอย่างดีเลยนะ แต่ ลืมเปิดไมค์เฉย
ใช่เหรอพี่ใช่เหรอ
ใช่ คลิปดีเลยเมื่อกี้ แล้วรอบนี้ก็
คลิปดี
มันก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เวลาใส่หูฟังนี่พี่เสียงแปลกๆนั่นเนี่ย
อืม เอาเมื่อกี้เองใส่หูฟังใช่ไหม
เออใช่พี่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มันน่าจะมีตัวอยู่ตรงพีกว่ะ พี่ไม่กล้าไป
ผมก็ไม่กล้าไป
เดี๋ยวเราไปฟาร์มด้านล่าง หาของไปสู้กับมัน เจ๊ไอ้เพิ่งเก็บหนึ่งว่ะ
แล้วผมก็ตึง
เก็บเสร็จรีบหนีเลยน้องเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาล้างแค้นให้เพื่อนมัน
แต่ซื้อผมไม่ได้ เออยิงรอบหนีเลย
อืม เดี๋ยวมันก็แบบ เฮ้ย มึงทำเพื่อนกูเลยอะไรเงี้ย มันก็วิ่งมาใส่อะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยเจอคนแบบนี้นะพี่มันมันจะมาแค่ยิงอ่ะยิงล้างแค้นให้เพื่อนอ่ะ
อืม
ก็เหมือนน้องผมอ่ะ เวลาเวลาผมตายน้องผมก็จะยิงแค่แค้นให้
แก้แค้น <laughs> เฮ้ย น้องเองไม่โหดจริง
เวลาเวลาน้องผมตายใช่ไหมพี่
อืม
แล้วน้องผมบอกเอาไปแค่แค้นให้หน่อย
เองเอาลูกซองไหม ซองรูด พอแก้
ส่งเลยพี่
พอแก้ขัดได้อยู่ ซองแบบรูด
โอเคพี่โอเค
ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ท่านี้
ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เออ เก็บสอง สกราฟหนึ่งสอง ไปไปช่วยน้องเองไปได้ปืนละ
มันไปช่วยหน่อยก็ได้นะ
ได้
เออน้องผมว่า แล้วพี่ไหนไม่เก็ตอ่ะ
โอ้โหเต็มเต็มเลย
พี่ไหนปืนที่พี่มาร์กไว้อะพี่ผมไม่เจอ
เจอไหม อยู่แถวนั้น
ไม่เจอพี่
อยู่อยู่แถวตรงภูผปูนผุ
ไม่เจอพี่ไม่เจอไม่เป็นไรแล้วกัน
โอเค
<coughs>
แต่ยังมีมีปืนชาร์จใช่ไหม
มีพี่
อืมเอาไปชาร์จก่อนก็ได้
พอใช้ได้อยู่
เอ้ยเปิดซอมบี้เลยดีละ เฮ้ยไอ้พึ่ง เป็นไรอ่ะ ตาย
ไปครับสายบวกเกิน
ได้สามคิวตัวเดียวคือที่สุดท้าย
พี่น้องผมหัวเหลือที่สุดท้ายแล้ว
ไอ้ที่นี้คือตัวเดียวสุดท้ายแล้ว
ตัวเดียวพี่เพราะว่าเพื่อนยิงไปสามคนแล้วพี่เหลือตัวเดียว
อืมเดี๋ยวไอ้เบอร์สองมันจะเก็บหรอก
เบอร์สองดูว่ายิงยิงได้หรือเปล่า
มันเจ็บแล้ว
เดี๋ยวรอเองมาก่อน
เกิดแล้วบอกละ
อ้าวปืนชาร์จผมหาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยิงซอมบี้ยิงคนก่อนก็ได้มั้ง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง อันแน่อันแน่อันแน่เหลี่ยมชิบหายเลยตัวนี้
ยิงเลยพี่ยิง
ในตัวนั้นแหละตัวนั้นนะ
นี่ไงอยู่กับพี่แหละ พี่จะตายไหมวะ เจอกับมัน
อยู่ฝั่งไหนอะ
อยู่ในพริกอยู่ในบ้านพริก
มาชุบเพื่อน
เออ มันมีเหรียญใช่ไหมล่ะ
มันมีเหรียญมันมีเหรียญ
พี่มันมีเหรียญพี่น้องผมบอก
อ๋อ
มันเก็บเหรียญผมไปอยู่หนึ่งพัน
อ๋อพี่เฝ้าอยู่
พอสี่ร้อย ผมชุบเพื่อนไปแล้ว สี่ร้อย
โอเคโอเค ดูเรื่องนั่นแน่นั่นแน่เหลี่ยมซะด้วยเล่นมันน้องเล่นมัน เจ็บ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 มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มันกำลังไป เข้าเข้า
สวยสวย
ลูกทรงยาวอยู่กับมันให้เก็บลูกทรงยาวไว้หน่อย
อุ้ยสวย
แล้วมันเอาไป
ไปไปไป
มาไปชุบที่จริง
ไปชุบน้องเองไป
ตังค์ไม่พอพี่
ตังขาดเท่าไหร่
เรา พอแล้ว
อีกสองร้อยพี่
พี่มีร้อยหนึ่งเอาไป
เพื่อนมีกี่บาทอะ
เพื่อนนะ
เพื่อน
บาท
เพื่อนน่าจะมีอยู่มั้ง
เพื่อนศูนย์บาท
เอาเหรอ ชุบวงชุบวง
พอได้พี่เพม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอานี้ก็ได้
มันไม่ได้
เดี๋ยวพี่
เนี่ย
คนเดียวมันไม่ได้จริง
เดี๋ยวพี่ชุบวงเดี๋ยวพี่ชุบวง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเหรียญอีกร้อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยมีตัวชุบวงพอดีเลย ไปร้านมันไปร้านมันไปไปมาร้านกับพี่หน่อย
ไปพี่ เอ้ยพี่มันกำลังวางให้บอลรอบตัวเลย
ศพเรามีระเบิดอ่ะ
อันน่ะ
ไม่ใช่นี่หว่า
เหลี่ยมซะด้วยตัวนี้
ยิงมา
มาช่วยพี่หน่อยมาช่วยพี่หน่อย
เอ้ยมันวิ่งหนีพี่มันวิ่งหนี
เหรอ วิ่งหนีไปไหนวะ
มันวิ่งหนีไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ ตามตามตามเดี๋ยวพี่ชุบน้องเพลงรอ สวย
มัน
มันมีเหรียญเปล่า
เนี่ยตรงนี้ไหนมันชุบเพื่อนมันเพื่อนมันได้ฉันเลย
มันมีเหรียญเปล่า
มีอยู่นี่ มีพี่มีมีมี
ครบไหม
ครบพี่ครบชุบตรงนี้เลยก็ได้พี่ครบชุบตรงนี้เลย
อ่าอ่าอ่า
เอาละ
ไปไปทีนี้ทีนี้ก็ไปยิงซอมบี้เลยไป
ไป
หรือว่ารอรอให้เพลิงลงมาก่อนรอให้เพลิงลงมาก่อนกันนะ
เออพี่รอเพื่อนด้วยเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยมีตัวมีตัว มันมีตัวอยู่กับใครอ่ะ อยู่กับเบอร์สองไปช่วยเบอร์สองก่อนวะ
เจ็บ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 
เออล้มละ
ล้ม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 
ไปไป
เข้าเลยเข้าเลยล้มแล้ว
เก็บของเก็บของ
ชืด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 ซ้ำเลยนะ
ขอของเลย เออแล้วหาไปด้วย
ทางนี้มัน มันมีของเยอะแยะเพื่อนเอาเลย
โอ้โห
หาดูของเยอะแยะเลยตรงนี้
ไม่มีเลย
ไปไปเปิดเปิด ซอมบี้ ก็ระวังระวังด้วยเผื่อยิงเผื่อมีตัวมาลัดมันต้องมีแหละ
ไอยพี่เหรียญอยู่ข้างในอ่ะ
อืม โอ้ยเลือดพี่กระเด็นเลย
อะไรปล่อยแล้วเหรอ
เปิดละ
แล้วกูแล้วกูหารถก่อน
ยิงหัวกันนะพี่ยิงหัวกัน
โอเคโอเคยิงอยู่ โอ้โหมันขึ้นไปข้างบน
ไปลงไปหารถมาก่อน
เฮ้ยใครยิงพี่วะ เฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวระวัง ยิงตัวก่อนยิงตัวก่อนหาที่หลบยิงตัวก่อน ให้ลำบากจริงเลยยิงซอมบี้ด้วยยิงตัวด้วยโอเคโอเคมีตัวเดียวละมั้ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง สองสามตัวพี่สามตัว
นะ
เหรอ
ลองไป
ระวังระวังหาที่หลบยิงยิงซอมบี้ด้วยยิงตัวด้วย
หนึ่งตัวก้อนหินหนึ่งตัว
โอ้ยเกือบแตก ใจเย็นพี่ใจเย็น ให้กูพันยาก่อน มันตามไล่ฆ่าพี่เว้ยพี่เลือดน้อย
คงมาช่วยกันแล้วแหละไม่เกี่ย
เอ้ยมามาช่วยพี่ยิงซอมบี้หน่อย
เอาไปพี่กำลังไป
โอเคโอเค มันตามไล่ฆ่าพี่แล้วเนี่ยพี่เลือดน้อย
ไหนพี่เนี่ย
ได้เหรียญไปช่วยเพื่อนอีก เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วนิดเดียว น่ามีตัวอีกแล้ว ระวังตัวด้วย
กันไหนก็
พี่ลูกซองอัดตัวเหมือนกัน เฮ้ยตัว เฮ้ย ใครยิงพี่วะ
แตกแตกแตก
สวยสวยสวย
พี่เพลง เพลงเพลงเพลง
ไปพึ่งระวังตัวนะ เฮ้ยพี่ล้มอีกแล้ว เองต้องตั้งกองไฟพี่อ่ะ เออ ไปเก็บเก็บเหรียญเก็บอะไรเลยเออเก็บเหรียญเก็บอะไรเลย
เดี๋ยวไปช่วยข้างในเอา
นั่นไงตัวมาละ
อุ้ยพี่พี่พี่
ไหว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 ตั้งกองไฟเลยอึ๊บ
อุ้ยไม่ทัน ไม่ยิงทะลุพี่
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
โอ้โห โคตรลุม
เยอะเยอะ
เยอะจริง
เราวง